สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวคู่เลยละกันนะคะ ซึ่งก่อนหน้าเนี่ยเราได้รีวิว FW1A Pro ไว้แล้วนะคะ ตัวเนี้ยซึ่งมันจะเป็นหลอด XP 50.2 แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นหลอด Cree XPL HD นะคะ FW1A 2 ตัวนี้มันแตกต่างกันยังไง ตัวหนึ่งนะคะก็จะเป็นหลอดแนวพุ่ง แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นแสงแนวกว้างนะคะ เดี๋ยวเรามาลองแกะกล่องดูนะคะ ทุกอย่างเหมือนกันหมดยกเว้นหลอดนะ แนวพุ่งตัวนี้มันจะอยู่สเปคอยู่ที่ ประมาณ 300 กว่าเมตรนะคะ เกือบ 400 เมตรเลยนะคะ แล้วแกะกล่องออกมานะคะ ก็จะเจอคู่มือแล้วก็มีเป็น คำเตือนนะคะ เรื่องการใส่แบตเตอรี่ต้องถอดทางด้านหัวออกนะคะ มีO-ring สำรอง 2 เส้นนะคะ พวกนี้มันมีของแต่งนะ มีพวก tactical ring หรือว่าจะเป็นเจ้าตัวนี้เปลี่ยน bezel เป็น stainless ได้นะคะ นี่มีของแต่งนะคะ แตกต่างกันอยู่ที่ตรงนี้นะคะหลอดนะเดี๋ยวแกะเจ้า Pro มาก่อน โมเดลทุกอย่างเหมือนกันหมด แล้วก็ของแถมก็มีเหมือนกันหมดนะคะ จะต่างกันที่คู่มือเขาออกแบบมานะคะ ให้เป็นเลนส์ผิว เลนส์ส้มทั้งคู่ แต่เป็นเลนส์ส้มที่บางๆนะคะ ดูจะไม่ค่อยเห็นว่ามันเป็นผิวส้มมากเท่าไหร่ค่ะเขาก็จะเป็นออกแบบพิเศษ สังเกตว่าตัวโดม LED ข้างในนะคะ ตัวนี้ XPL HD แล้วก็ HD มันจะเป็นโดม มันคล้ายๆ เหมือนจะเป็น HI เลยนะ HD ตัวนี้แล้วก็ Cree XP HP 50.2 นะคะ ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะคะ same size นะคะ same size แล้วก็เป็นสีเทาสีเดียวนะคะ รุ่นนี้ออกมาเป็นสีเทาสีเดียว แล้วก็ ไม่มีโลโก้กระต่ายนะคะ แต่ว่าสามารถที่จะเปลี่ยน ฝาท้ายนะคะ ซื้อแยกตัวเสริมนะคะ มาเปลี่ยนรูปกระต่ายได้ เพราะว่าตัวนี้เขาทำอย่างที่อธิบายไปนะคะ ก็จะได้มาในเวอร์ชันที่เขาทำขายในเอเชียนะคะ ก็เลยจะ ทำขายในทางยุโรปทางอเมริกาเนี่ยเขาเลยตัดโลโก้ออกนะคะ มันก็จะเป็นปัญหาตรงนี้นะคะ ทุกอย่างเหมือนกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูตรง driver แล้วกัน Driver นะคะ เหมือนกันหมดนะคะ ตัวนี้จะ เนี่ยค่ะ driver เหมือนกันหมดนะคะ เป็นทุกอย่าง เหมือนกันแล้วก็ ข้างใน ตรงนี้ driver ก็จะเขียน U5 เนาะ U5 มองไม่น่าจะชัด แล้วก็ทุกอย่างเหมือนกันนะคะ ก็แค่เปลี่ยนตัวหลอดนะคะ น่าจะทำเป็นหัวแยกเหมือนกันเนาะ พูดถึงว่า ซื้อหัวมาเปลี่ยนเอาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อารมณ์แบบอยากได้แสงพุ่งวันนี้ พรุ่งนี้อยากได้แสงกว้างอะไรอย่างนี้ทำนองนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาลองใส่แบตเตอรี่กันเลยดีกว่าแล้วกันนะ เดี๋ยวมาดู spot แล้วก็สเปคนะคะ เดี๋ยวจะแปะให้ดูนะคะ ตรงด้านนี้แล้วกันนะคะ อันนี้หลอด XPL HD แล้วก็ตรงนี้สเปคของ XPL XHP 50.2 นะคะ ต่างกันแค่ตัวหนึ่งเป็นแนวแสงพุ่ง แล้วก็ตัวหนึ่งเป็นแนวแสงกว้างนั่นเองนะคะ โอเค ลองใส่แบตเตอรี่กันดูเลยนะคะ ดูคลิปนะคะก็ให้ใช้แบตเตอรี่ Hiden นะคะ 18650 ชนิดหัวเรียบนะคะ หัวเรียบก็คือหัวตัดนะคะ หัวเรียบก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ หัวเรียบนะคะ มันจะไม่มีขั้วนูนขึ้นมานะคะ แล้วเราก็สวมเข้าไปนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ ใส่ไฟฉายเข้าไป ใส่หัวเข้าไปนะคะ มันจะเจอ มันก็จะ ติดนะคะ เหมือนกันนะคะ ทั้งสองตัว Lumintop ก็เป็นแบรนด์นะคะที่เชื่อถือได้แบรนด์หนึ่งนะคะ คุณภาพก็ดีนะคะ แต่เขาทำออกมาให้มีลูกเล่นเยอะนิดนึงนะคะ อาจจะงงสำหรับมือใหม่ แต่ว่า โหมดทุกอย่างนะคะ มันสามารถที่จะ ปรับเปลี่ยนได้นะคะ ก็จะเป็นพวกเฟิร์มแวร์ freeware แล้วก็มีได้ทำออกเป็นพวกเฟิร์มแวร์ง่ายๆนะคะ แต่ว่า เหมือนทางลูกค้าเขาเนี่ยเขาชอบ custom เฟิร์มแวร์มากกว่า เดี๋ยวเราเอาออกไปก่อนแล้วกันตรงนี้ เนี่ยค่ะ ตัวนี้ตัวไหนเป็นตัวไหนตัวซ้าย XPL เดี๋ยวขอ ramping เป็นโหมดต่ำไปสูงแล้วกัน อันนี้นะคะ XPL HD นะคะ กดค้าง ดับเบิลคลิกเข้าเทอร์โบ นะคะ แล้วก็ตัวนี้ Cree X HP 50.2 นะคะ ดับเบิลคลิกเข้าเทอร์โบนะคะ แล้วเรามาดู 2 ตัว ตัวเล็ก spot เขา จะ เล็กแล้วก็เข้มกลางนะคะ ตัวขวาเนี่ยจะเป็น spot กลมโต แล้วก็ดูนะคะ แสงเนี่ย อันนี้ถือในระดับเดียวกันนะคะ มันจะดูกว้างชัดเจนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาต ดึงขึ้นมานิดนึงนะคะ แสงตัวซ้ายนะคะ เป็น spot เข้มกลางนะคะ ลองดูแนวนี้นะคะ นี่ค่ะเราก็จะเห็นสปอตแนวพุ่งแล้วก็เป็นทางด้านกว้างนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ มาดู เฟิร์มแวร์ตัวนี้เป็น Anduril นะคะเท่าที่ได้ลองนะคะก็คือ เราสามารถที่จะเข้ากระพริบได้ด้วยการปิดแล้วก็คลิกโฮนะคะไปดูคลิปเก่านะคะอัดไว้เยอะมากๆนะคะ คลิกโฮระหว่างที่ปิดอยู่เราก็จะเข้าโหมดพวกนี้ได้นะคะ ปิดหนึ่งครั้งนะคะคลิกโฮ นะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนตรงข้อมูลอื่นนะคะ ไม่มีอะไรมากนะคะเราก็ไปดูตารางนะคะตรงนี้ที่ได้เคยอธิบายไปนะคะแล้วก็เรื่องการตั้งอุณหภูมิแสงนะคะก็ตั้งได้ปกตินะคะแล้วก็ step ทุกอย่างเหมือนเดิมแล้วก็มีการล็อกปุ่มกดได้นะคะ1 2 3 4ก็จะเป็นการล็อกนะคะการลั่นนะคะ1 3 4 unlock นะคะก็ กดค้างระหว่างที่ปิดอยู่มันก็จะเลื่อนแสงขึ้นลง double click นะคะเข้าเทอร์โบแล้วก็คลิกโฮระหว่างที่ปิดอยู่มันจะเป็นการเข้าโหมดพวกกระพริบนะคะเช็คแบตนะคะระหว่างที่ปิดอยู่กด3ครั้ง1 2 3 2 3 1 2 3 4 5 6 3.6 โวลต์ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวจะไปชาร์จให้แบตให้เต็มแล้วก็อันนี้ดูรีวิวกันก่อนเลยนะคะ โอเคนะคะมารีวิว2ตัวนะคะตัวซ้าย หลอด XPL HD นะคะแล้วก็ตัวขวา XP 50.2 นะคะ เดี๋ยวลองดูเจ้าตัว ขออนุญาตแพนมานิดนึง อันนี้นะคะเดี๋ยวจะไล่แสงระดับต่ำนะคะขึ้นไป แล้วก็ตัวนี้เป็นการกดเทอร์โบนะคะ อันนี้คือแสง XPL HD นะคะ แล้วก็ มาดู 50.2 นะคะ อันนี้ขอไล่ ระดับ Double click นะคะ โอเคอันนี้มัน drop แสงอะค่ะ คือความร้อนเนี่ยตัวนี้ขึ้นเร็วกว่า เดี๋ยวมาลองดูทั้งสองหลอดนะคะแต่ว่า ขออนุญาตถือไว้สัก อีกสัก10วินะคะ ให้มันคลายความร้อนลง มาทั้งคู่เลยนะคะ ตัวสาย ปึ๊บ นะคะ สปอตนะคะ ชวบ ชวบ เนี่ยค่ะ ก็มาดูแนว นี้ดีกว่า50.2เนี่ยในระยะใกล้นะคะสายตาเรามองเห็นได้ชัดเจนกว่านะคะ เดี๋ยวไปดูตรงทางรถไฟนะคะ โอเค FW 1A H ต้องบอกเลยว่า 50.2 นะคะ ร้อนเร็วกว่ามากค่ะ ทั้งคู่ นี่คือสปอต มันจะเป็นประมาณนี้นะคะ โอเค